วันนี้น้องทัชชามาช่วยแม่รดน้ำผักนะคะ มาช่วยทุกวัน วันนี้พามาดูมะเขือเปราะลักบี้ ที่เราใช้เศษอาหารบำรุงนะคะ แทนปุ๋ยเคมีเนาะ เราใช้เศษอาหารบำรุงแทนปุ๋ยเคมี นี่นะคะ ตอนนี้เริ่มติดดอกมาเยอะมากเลย ให้ดูดอกมะเขือ แล้วก็เราทำการเก็บไป2รอบนะคะ เก็บผลผลิตไป2รอบเนาะ ลูกที่เขาโตขึ้นมารู้สึกว่า ลูกเขาเริ่มสวยขึ้นนะคะ ต่างจาก ที่ผ่านมาก่อนที่เราจะมาทำการตัดแต่ง กิ่ง ตัดแต่งใบเนาะ แล้วก็ก่อนที่เราจะมาบำรุงโดยการใช้เศษอาหารที่เหลือจากครัวเรือนของเรามาบำรุง ต้นมะเขือของเรานะคะ แทนปุ๋ยคอกเนาะ หลังจากเรา ใช้เศษอาหารบำรุงได้ประมาณตอนนี้ก็10วันนะคะ ผ่านมา10วันก็ได้เก็บผลผลิตไป2รอบเนาะ แล้วก็ยังคงมีดอกติดมาให้เห็นเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกก็ตรึมเลยเนาะ อันนี้เราทำการตัดแต่งใบนะคะ ทำความสะอาดใบเนาะ ตัดแต่งใบ จะเห็นนะคะ นี่ค่ะ เมย์จะทำการตัดแต่งไปเมื่อวาน เยอะมาก ถ้าเกิดเขามีใบเยอะนะคะ เขาก็จะเป็นที่สะสมของพวกแมลงต่างๆ แล้วก็ที่สะสมของพวกศัตรูพืช เยอะแยะมากมายเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ทำการตัดแต่งใบ เพื่อที่จะสะดวกและง่ายต่อการที่เรา ทำการเก็บลูกของมะเขือแต่ละครั้งนะคะ แล้วก็สะดวกและง่ายต่อการที่เราจะมาดู มะเขือเนาะ ว่าเขาติดเยอะขนาดไหนนะคะ แล้วก็ยังเป็นการช่วยให้มะเขือเนี่ยนะคะ เขาติดดอกออกผลเยอะด้วย เพราะว่าสารอาหารที่เราให้ไปเนี่ย มันก็ไม่ได้พอเพียงอยู่แล้ว เพราะสารอาหารที่ให้ไปก็ไม่ได้ครบ ไม่ได้เต็มที่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอกเนาะ เราใช้แค่ เศษอาหาร เท่านั้นนะคะ ซึ่งเศษอาหารเนี่ยนะคะ ก็จะค่อยๆย่อย แล้วก็ค่อยๆกลายเป็นปุ๋ยนะคะ ก็จะไม่ได้แบบว่าทันใจเหมือนที่เราใช้ปุ๋ยเคมี เพราะฉะนั้น เขาก็จะไม่ได้งามรวดเร็วทันใจเนาะ แต่ว่าจะค่อยๆ บำรุงดิน ฟื้นฟูดินนะคะ แล้วก็ กักเก็บธาตุอาหารสารอาหารต่างๆ เพื่อที่จะมาบำรุงต้นมะเขือของเราเนาะ แล้วก็ ในเมื่อเขามีสารอาหารในดินแล้วนะคะ เขาก็จะนำมาเลี้ยง ต้นมะเขือเลี้ยงดอกเลี้ยงใบ ก็นี่นะคะ ก็คือผลจากการที่เราใช้เศษอาหารเนาะ ใครสะดวกแบบไหนก็ใช้นะคะ สะดวกใช้ปุ๋ยเคมี ใช้ปุ๋ยคอกก็ใช้ได้ อันนี้คือมาอัปเดตให้ดูเนาะ หลังจากผ่านไป10วันนะคะ มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็ยังคงไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เนื่องจากว่า เขามีมดนะคะ เป็นพวกมดละเอียด ที่ขึ้นอยู่บนต้นเขาเนาะ แต่ว่า ยังไงเราก็ได้เก็บผลผลิตไปหลายรอบเหมือนกันนะคะ ถึงจะไม่ค่อยได้แบบว่า ดี 100% เนื่องจากเราไม่ ได้ใช้พวก สารเคมีในการไล่ศัตรูพืชหรือฉีดพ่นมดนะคะ เราก็ใช้แค่ น้ำยาล้างจานเนาะมาฉีดพ่นเป็นบางครั้ง เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ใบเขาก็หงิกงอก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ ทำให้ เขาก็ยังคง ไม่ค่อยที่จะ สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะ ก็ยังมีพิกลพิการ แล้วก็ลูกก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ ต่างจากตอนแรกที่มดยังขึ้นไม่เยอะเนาะ นี่ก็เริ่มห่างหายไปเหมือนกันนะคะ มด แต่ก่อนนี่ก็คือเยอะมาก บนต้นนี้ไม่ต่ำกว่า300ตัวนะ ผลผลิตก็เริ่มมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก็จะไม่รวดเร็วทันใจ อันนี้คือเราปลูกกินเองเนาะ ปลูกแบบ ปลอดสารนะคะ แล้วก็ใช้ ของ เหลือจากครัวเรือนของเราเนาะ มาช่วย ในเรื่องของ ธาตุอาหาร ฝั่งนี้นะคะ ต้นนี้คือแม่เจี๊ยบยังไม่ได้ทำการเด็ดใบออกเยอะนะ เด็ดไปแล้วบางส่วนนะคะ นี่นะ เขาก็ยังหนักใบอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ เด็ดใบอีกเหมือนเดิมค่ะ งานของเราเนาะ ก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้เนาะ แต่ว่าผลผลิตก็มาเรื่อยๆนะคะ อาจจะลูกไม่ค่อยโตสวย ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็จะมีหลายสาเหตุเนาะ ในการที่ทำให้มะเขือเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ดินฟ้าอากาศน้ำก็มีส่วน แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือศัตรูพืชเนาะ มดนะคะ มดแมลงต่างๆ นี่ค่ะ ยังมีหลงเหลืออยู่เนาะ <coughs> อยู่ด้านในนะคะ ก็จะเห็นเขาเดินอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เยอะเท่า อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ลูกก็กำลังเริ่มมาเรื่อยๆ ดอกก็กำลังเริ่มมาค่ะ ตรงนี้ก็เริ่มมีปัญหานะคะ ใบ เนี่ยค่ะ ใบออกขาวๆนะคะ เริ่มมีปัญหาต้องรอให้ศัตรูพืชหมดไปแล้วถึงจะได้มาบำรุงอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้ก็คือเราก็บำรุงทางรากไปก่อนนะคะ ต้นนี้ก็ยังไม่ได้มาทำการเด็ดใบนะคะ ก็ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่เนาะ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่ประมาณ3ต้นนะคะ แต่ต้นนี้คือเห็นชัดที่สุด เนาะ ส่วน2ต้นนี้ก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆช้าๆ ส่วนต้นนี้ก็ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ เราก็จะเน้นปลูกแบบพอเพียงเนาะ แปลงหนึ่งนะคะ ก็จะให้ได้หลายๆอย่าง อย่างปลูกมะเขือด้านล่างเราก็จะเสริมไปด้วย ข่านะคะ แล้วก็กวางตุ้งฮ่องเต้ นี่นะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ของ แม่เจี๊ยบเนาะ ก็เพิ่งแยกต้นกล้าเมื่อวานนะคะ นี่นะคะ ดินที่ไม่ค่อยมีธาตุอาหารส่วนมากนะคะแม่เจี๊ยบก็จะหมัก โดยการใช้เศษอาหารหมักในดินก่อนประมาณ1อาทิตย์ หรือ1เดือนนะคะแล้วค่อยทำการนำมาปลูก ถ้าเป็นพวกต้นมะเขือหรือว่า พืชที่โตแล้วนะคะ ก็จะ หมัก รอบๆโคนต้นนะคะ ก็จะเทใส่รอบๆโคนต้นแล้วก็ฝังกลบเนาะ เขาเรียกฝังกลบ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดต พาเพื่อนๆมาดู มะเขือนะคะ มาอัปเดตมะเขือหลังจากที่เราทำการ ตัดแต่งใบนะคะ ได้1อาทิตย์ เราก็ทำการฉีดพ่นฮอร์โมนไข่นมสด เสร็จแล้วเราก็ฝังกลบเศษอาหาร แล้วก็ตัดแต่งใบทั้งหมดตั้งแต่เราทำมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ก็ประมาณ ตอนนี้ก็จะครึ่งเดือนนะคะ เราก็ได้เก็บผลผลิตไป2รอบ ตอนที่เก็บก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ คลิปนี้นะคะแม่เจี๊ยบก็พามาอัปเดตเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ ก็รอติดตามไปพร้อมๆกันเนาะ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ